สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาจัดเจอกับคนดอยครับ วันนี้อ้ายสิมาสำรวจหมายเด้อ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่บ่ ลุยเลย โอ้โห ไม่ขึ้นฝั่งอีก หมายแตกเลย หมายแรกก็หมายแตกเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ จะลองใช้กระดี่ ถ้ามันไม่กัด กระดี่นี่น่าจะมีตัว มันน่าจะเอานะ อะไรวะ ทำไมมันไปไม่ถึงฝั่งวะ น่าจะเกิดจากอะไรวะเนี่ย นะ ยังเต็มแรงไปเลยนะ ถวบดี ถวบ นี่ปลาช่อนเดี๋ยวนี้หายากมากครับท่านผู้ชม อะไรวะ นักวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หันมาสนใจแม่เลย แม่ถ้าน้องเลี้ยงลูกรัก รักเกินรักจริงสิ่งใด ไม่ให้ใครทำร้ายรู้เจ็บ เดี๋ยวขยับเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม หมายนี้แหละ หมายที่ขอเข้าหูครับ หนึ่งซีเขาจัดให้เด็กสองขอไปเลย กบย่าง เข้าเต็มๆ ซองแล้วขอไปโรงพยาบาลเลย แม่ทั้งห่วง โอ้โห แม่งรอยใครเดินวะเนี่ย มือปืนเดินหรือเปล่าวะ นี่ครับท่านผู้ชม เดินไปทำห่าอะไรวะ ยุคนี้ไม่ไหวเลย ยุคนี้เนี่ย ยาบ้ามันถูกเกิน คนก็เลยเบลอไปหมด เสียเส้นหมด โอ้ กัดเลย กัด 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 ทำไมวะ ทำไมมันไม่กัดวะ แม่ทั้งห่วงห่วง คิดถึงดวงใจลูกจ๋า แม่เวียงหาแม่บางสี เดี๋ยวดูข้างๆ นี้สิ มันจะกัดไหมเอ่ย น่ามีตัวแต่ไม่มีครับท่านผู้ชม กัดเลยครับ ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ตัวไหม เราจะเอาขึ้นมาดูได้ไหม ไม่ ปลากัดแล้วนะ ส่งแล้วนะ เดี๋ยวดูใหม่อีกครั้งครับท่านผู้ชม โอ้โห ช่องนี้ต้องย่องๆ มันถึงจะเห็นเหยื่อครับท่านผู้ชม ไม่เห็นเหยื่อเลย ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหม กินกัดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะกัดไหม ไซส์ 2 ขีด ไซส์ 2 ขีด กัดมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิตกแล้ว มันไม่กัดแล้วแหละ ทำไมมันไม่กัดแล้ววะ โอ้ละหนอ ทำไมมันไม่กัดแล้ว ทำผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดีตีกลองประชุม ชาวบ้านก็รุมตีกัน แม่ทั้งห่วงหวง คิดถึงดวงใจลูกจ๋า ฟาด กัดเร็ว กัดสิลูก เมื่อยมือแล้วนะลูก จะกัดก็กัดเร็วๆ ลูกเอ้ย เอาเหยื่อเสียเส้นขึ้นมาอีก กัดตรงนี้ เสียเส้นคือกัดนี้ท่านผู้ชม เหยื่อดีๆ มาก็ไม่กัด เสียเส้นแล้วก็มา มาเลย ดูครับท่านผู้ชม เต็มแท้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน โอ้โห ใครมาตกก่อนแล้วเนี่ย ดูเกล็ดปลาครับท่านผู้ชม ดูครับ แม่ เดี๋ยวดูของเราดีกว่า โอ้โห หลุดพอดีเลยท่านผู้ชม หลุดพอดี ไซส์สวยครับ โอ้โห อ้วนตับ อ้วนตับ นี่ V5 จัดงานไปเลย แสดงว่ายังมีตัวอยู่ครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้บนดอยไม่ค่อยมีปลาแล้ว สุดยอดมาก ใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวปล่อยมันครับ เดี๋ยวขอลงไปปล่อยดีกว่า ไม่ต้องโยนแล้ว เดี๋ยวมันตับแตกอีก ตายอีก วันนี้ผมจะไม่เอาปลานะครับท่านผู้ชม เอาไปก็ไม่มีใครกิน ปล่อยมันไปดีกว่า โอ้ ไซส์สวยเลย โอ้โห ดุมากครับท่านผู้ชม นี่กระโดดเข้าไปเลย ปลาช่อนบนดอยนี่โหดจริงๆ เลย โอเค ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม